ดือนวันนี้คือวัน3 เดือนพอดีเนาะ
แล้วอะค่ะเราคือ วันใช่วันนี้ครบ3เดือนวันที่24พอดีเราก็แบบ มันใจหายเนาะพี่เนาะเพราะว่าคือเราก็ทำกระบวนการต่อสู้กันมามากพอแล้วอะแต่ว่า ถึงวันเดียวตอนเนี้ยเวลาเนี้ยคือมันก็ยังไม่เสร็จอะเนาะเจ๊เนาะแต่มันคือเราจะต้องทำการส่งพี่สาวของเราเนี่ยกลับสู่สวรรค์แล้วกลับสู่อ้อมกอดพระเจ้าแล้วเราก็แบบ เราก็ใจหายอะเจ๊เนาะ
ใช่ ในมุมเนาะมันจะมีหลายกระแสเนาะว่าแบบ ทำไมรีบเผาจังเลยทำไมรีบอะไรจังเลยเนาะในมุมถ้าเรามองในมุมของครอบครัวเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนสนิทอย่างเงี้ย มันคือพิธีสุดท้ายที่เราจะได้ส่งเขาไปอยู่อ้อมกอดพระเจ้าอย่างที่เขาปรารถนาไว้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็คงจะอาจจะต้องถึงเวลาที่เขาอาจจะต้อง หายเหนื่อยสักทีเพราะขนาดเขาเสียชีวิตเขายังต้องเหนื่อยกับการแบบต้องต่อสู้หาความจริงหรือกับเรื่องราวที่เขาต้องเผชิญ
เออ
อยู่อย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าวันเนี้ยมันก็เป็นวันที่ หลายๆคน ก็ภาวนาอยากให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ได้เผาจริงๆสักทีเพราะโมจะได้ไปอยู่กับพ่อกับพระเจ้าด้วย
หลายคนอาจจะสงสัยว่าวันสำคัญอย่างนี้ทำไมแบบแอนนาไม่ได้มาอยู่ด้วยอะไร
ค่ะ หนูต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะคะคือ ทุกคนจะคิดว่าแบบพี่แอนนาหนีหรืออะไรก็แล้วแต่คือจริงๆแล้วพี่แอนนาเนี่ย มี plan ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศอะอยู่แล้วซึ่งเราได้ขอทางช่องเนี่ยกับทางช่อง8เรียบร้อยแล้วว่าแอนนาอยากพักผ่อนเพราะว่าแกโดนปัญหาแล้วแกก็เป็นโรคภาวะซึมเศร้าก่อนหน้านั้นคือพ่อของแกอะมีเสียขึ้นมาแกเสียเรื่องพ่อไปแล้วแกก็มาเสียเรื่องแตงโมเนี่ย แกก็อย่างแบบแกเหนื่อยมากแกทำงานไม่ไหวแกก็เลยโอเคขอลาช่องทางช่องว่าไปพักผ่อนพักร้อนนะซึ่งลาไปก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเป็น plan ที่ลาไปอะประมาณเดือนหนึ่งแล้วพอทีนี้ปุ๊บ
อืม
ไม่ใช่ไปปุ๊บปั๊บค่ะคือมันมีการจองเรามีการทางช่องเรามีการขออนุญาตก่อนว่าเราขอไปไม่ใช่อยู่ดีเราปุ๊บปั๊บเราไปเลยอย่างเงี้ยเรามีการขอทางช่องเรียบร้อยแล้วว่าเอาขออนุญาตลา1เดือนนะเพื่อที่จะไปพักร้อนพักผ่อนสมองหน่อยเพราะว่าแกเหนื่อยและแกก็ค่อนข้างเครียดเกี่ยวกับข่าวอะไรต่างๆเนี่ยค่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บแกจองตั๋วกลับมาตอนแรกแกอยู่ที่ลาสเวกัส แล้วแกจองตั๋ว2รอบตั๋วดีดออกจองตั๋วเนี่ยเพื่อจะกลับมาให้ทันงานแกก็เลยย้ายเมืองจากลาสเวกัสเนี่ยไปที่เม็กซิโกพอย้ายจากเม็กซิโกเพื่อที่จะมาจองตั๋วกลับ พอมันจองไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเธอจองตั๋วเนี่ยมันเป็นจองวันที่28ได้แค่วันที่28กับ
เร็วสุด
ใช่เร็วสุดวันที่28 27เนี่ยแหละที่แกจะสามารถกลับมาได้แกก็เลยไม่สามารถกลับมาทันค่ะ
อืม อืม
แล้วอย่างวันนี้มีความตั้งใจจะมาพูดอะไรกับพี่ไหมครับ
คนถามเองก็คงไม่พูดอะไรเยอะก็แบบว่าขอให้เขาแบบ ไปแบบอยู่ในที่ที่เขาโอเคสักทีอ่ะจะไปเก็บกระติกกันไหม
ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะ
โอเค <laughs> เขาถามไง
แล้วอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นล่ะคะณเวลานี้คือจะเผาแล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับ ปล่อยรูปปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โปคะรู้สึกยังไงบ้าง
อันเนี้ยพอเราได้ไปดูเรื่องจากรายการพี่หนุ่มด้วยอ่ะ มันก็เลยเป็นว่าณตอนเนี้ยมันมีทั้งความประสงค์ดีและประสงค์ร้าย
ถูกต้อง
ในการเคลือบแฝงทั้งหมดเกิดขึ้นนะ
อะฮะ
มันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่าณตอนเนี้ยพี่ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นต้องการอะไร อืม
จริงๆกลุ่มเพื่อนเรารู้ไหมฮะว่าใครที่เป็นแอบแฝงมาเล่น
ว่าเป็นใคร
Facebook หรือโซเชียลของ
เราไม่รู้เลย
อันนี้พี่ฟังก่อนนะ
เออ
เรื่องโทรศัพท์
อืม
24พี่กติกเอาไว้ที่บ้าน
อืม
หลังจากเจอร่างพี่โม2 วัน แม่เอาไปให้คุณตำรวจ
อืม
อยู่กับคุณตำรวจเกือบ3 เดือนแล้วเพิ่งคืนแม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืม
เมื่อผ่านไป1 อาทิตย์อะดังนั้นพี่เลยไม่เห็นโทรศัพท์สักทีไง
ดังนั้นโทรศัพท์ก็คืออยู่ในมือแม่เป็นคนสุดท้ายถูกไหมฮะ
ใช่เท่าที่ทราบนะคะ
แล้วตอนนี้เราคิดว่าเป็นใครอะ
มันก็ผ่านการสืบมาเรื่อยๆอะค่ะมันยังตอนนี้ยังไม่ได้ประชุมกันแบบ
เออ
100% เต็มเพราะว่าเราอยู่คนละบ้านเนาะ
อืม
จากการโพสต์อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศคะ
อันเนี้ยไม่สามารถชี้ไปได้เลยว่ามันอยู่ที่ไหน
อืม
ว่าต่างประเทศหรือว่าในประเทศคือณตอนเนี้ย มันไม่ใช่แค่เราโดน เมื่อแกเพิ่งเจอเราก็เพิ่งตกใจเหมือนกันว่าเวลาที่เขาส่งให้กติก
กับส่งให้พี่โปน
เวลาเดียวกับเราเวลาเดียวกันเลยเหมือนเขาเลือกจิ้มว่าเขา
เป็นเวลากันเลย
จะส่งอันนี้ให้คนนี้
ข้อความเนี้ยให้ใคร
ใช่
แต่รู้ว่าแน่ๆเขาน่าต้องถือโทรศัพท์มือถือหรือไม่ก็เอาอีกข่าวแค่นั้นเลย
อืม
สำหรับเรามองว่าการกระทำแบบนี้มันคือเจตนาดีหรือว่าตั้งใจจะปั่น
ตอนแรกดีกว่าตอนแรกเราคิดว่าดีใช่
ตอนแรกก่อนเอาเนี้ยแรกเรียกว่าดีเพราะว่าเราได้เห็นข้อมูลใหม่เนาะ
เพราะเราก็ยังไม่เคยเห็นรูปพวกต่างๆพวกเนี้ยที่ลงมา
รูปห้องนี้เลยแต่พอณปัจจุบันเนี้ยมันเริ่มมีอะไรมากกว่าที่สมควรจะรู้
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องนอกเหนือไปอีกแล้วยิ่ง เจอหลายอย่างเช่นบอกว่ามึงยุ่งเฟซกูทำไมกูยังไม่ตายอย่างเงี้ยมันเหมือนสร้างความปั่นป่วนเนาะสร้างความเข้าใจว่าแบบหรือสรุปว่าโมไม่ตายหรือใครเป็นคนทำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเลยจับมือใครดมไม่ได้สักคนตอนเนี้ยมันเลยเป็นการแบบ
เออ อืม
เราแค่เข้าใจว่านะตอนเนี้ยมันเหมือนความแบบสับสนแล้วก็ความปั่นป่วนไปแล้วอะ
ใช่เพราะว่าคือจริงๆ ถ้าเขาอยากจะช่วยจริงๆอะคือทุกคนน่ะหนูเข้าใจนะว่าทุกคนพร้อมที่จะ support เขานะ ถ้าข้อความนั้นทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นหลักฐานจริงๆอะหนูเชื่อว่าพี่ๆนักข่าวหรือพี่ทุกๆคนน่ะก็คอย support อยู่แล้ว
พวกเราอะ ก็พอ support
เราอยู่ข้างเขาอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันไม่จริงอะก็คือเราอย่าปั่นเลยอย่าปั่นอย่าสร้างสถานการณ์อะไรขึ้นมามันทำให้คนน่ะเข้าใจผิดว่าพวกเราเป็นคนทำโยงไปทางนู้นทีโยงไปทางนี้ทีไปปั่น
อยาก
บอกว่าคนนู้นสร้างหลักฐานเท็จอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเริ่มแบบสับสนว่ามันคืออะไรกันแน่
คือมันยังไม่จบไม่สิ้นน่ะ เออ
เห็นล่าสุดทางเพจบอกว่าหลังจากพิธีฌาปนกิจวันนี้เตรียมปล่อยหลักฐานเด็ด
อยากให้
เอางี้ก่อน
อะฮะ
เมื่อกี้ไปออกรายการพี่หนุ่ม
เมื่อกี้ไปคุยกับพี่หนุ่มมา
มันก็เห็นหลายๆอย่างว่าความโป๊ะเช่นแบบการส่งภาพลับเขาบอกเขาไม่ได้ส่งภาพลับแต่เขาเป็นคนโพสต์เองนะเข้าไปดูในเพจอ่ะเขาเป็นคนโพสต์เองเมื่อ15
อืม
ชั่วโมงแล้วเขามาโพสต์ชั่วโมงที่แล้วว่าเขาไม่ได้โพสต์แต่เขาบอกว่าเขาออกมันมีหลายอย่างที่มันดู
อืม มาดูโป๊ะอะเออ
ย้อนแย้ งไปหมด จนเราแบบ เออว่ะพอไปนั่งดูหลักฐานจริงว่าสรุปคือยังไงเขามันเลยนะตอนนี้เราเลยกลายเป็นมองว่าเขาเอาปั่นป่วนหรือเปล่า
คือถ้าเขา
แต่ถามว่าถ้าเขามีหลักฐานจริงๆนะ
ให้เขาเปิดเลย
ถ้าเขามีหลักฐานจริงๆ
เปิดเลย
เปิดเลยไม่ต้องมารอพี่กติกพูดไม่ต้องรอใครพูดแล้วอ่ะมันก็เอาออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยมันไม่ต้องรอเพราะว่าถ้าเขาจะพูดเขาพูดไปหมดแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงถ้าเขามีความจริงเขาก็ต้องออกมาเลย
จริง จริง
ไม่ต้องให้เราตั้งคำถามและคาดคะเนไปกันต่างๆนานา เพราะณตอนนี้ทุกคน พอเราไม่ได้รู้ความจริงไม่ได้เห็นภาพมันเกิดจินตนาการ จินตนาการมันสามารถไปได้ไกลมากๆจนเราไม่รู้ว่าสรุปอันนี้คือเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกกันแล้วหรือเรื่องจินตนาการ
อืม
เราได้แต่ตั้งข้อสังเกตกันไปเรื่อยๆจากภาพที่เราเห็นแค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วกลุ่มเพื่อนจะทำยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะมีการพูดคุยกันยังไงบ้าง
จริงๆเราอะเราพูดคุยกันนะแต่ว่าคือมันทำอะไรไม่ได้ใช่
คนคือเจ้าของคดีสุดท้ายคือ
แม่
อ่ะ
ใช่คือเราเป็นคนนอกเราเป็นแค่เพื่อนน่ะค่ะเราบอกเขาได้นะแต่คือถ้าเจ้าของคดีเขาไม่ได้ทำอะเราก็ไปทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
ทุก <laughs> คนรู้แล้วเจ้าของคดีใช่ เราทำได้แค่นั้น ใช่เราก็ได้แต่ยืนดูว่าอะไรเราจะต้องยังไงต่อ
แต่ต่อไปในมุมของเราคืออยากให้เขาหยุดการกระทำอย่างนี้ไหมพี่
หยุดสวมรอยเป็นโม
ใช่ค่ะ
อ่า
แค่หยุดสวมรอยเป็นโมแต่ที่เหลือได้หมด
หยุดสวมรอยเป็นโม
น้องแมว
อืม
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้พา
ขอบคุณค่ะน้องแมว